โอ้บรรยากาศประเทศลาวนี่งามหลาย
มาเด้อมาซื้อเครื่องซื้อของซอยในเด้อ มีทั้งหมักตองมีทั้งมุง
ฝนตกเล่น
มีทั้งหมักฟัก
บ่มีขี้ฝุ่น
มีทั้งโคลอฟิลซื้อซอยในเด้
ผู้สาวคือสิงามนอประเทศลาว
อมาเด้อ คนซื้อซอยแน่
สบายดี
สบายดีอ้ายซื้อหยังซอยบ่
สบายดีเจ้าขายหยังแน่
จะมาแต่ไสสมคือเสียงสำเนียงแบบนี้
โอ้คอยมาแต่ฮาวาย
จะไปหาวายมันบ่คันค่ายบ่อ้าย
โอ้ยหาคันตับเมืองกูมาจากประเทศฮาวายกูบ่ได้ไปซอกฮาวาย
โอ้จะเป็นพลังบ่
อ้าวก็บอกแล้วว่าเป็นฝรั่งคอยอยู่ประเทศฮาวาย
อาสิมาแต่ไสกะยาซื้อเครื่องซอยนี่อ้าย
เจ้าขายยังแน่
มีหลายอย่างอ้ายมีคอลลาฟิลมีหมักตองมีหมักฮุง มีหมักผัก
อ๋อคอยหูอยู่อันนี้คอยกะหูอันนี้คอยกะหู แต่ว่าอันนี้มักฟากคอยบ่หูเอาไปเฮ็ดหยังกิน
เอาไปเฮ็ดหยังก็ได้อ้ายเอาไปอ้อไปออมเอาไปแกงใส่หมูก็ได้
อ๋อเอาไปแกงใส่หมู หมูคอยบ่อยู่หมูคอยตายหมดแล้ว
โอ้ยบักฟากแดกมือยังว่าแกงใส่หมูแกงใส่หมูมันบ่แม่นแกงใส่หมูมึง
อ๋อคอยเข้าใจว่าแกงใส่หมูบ่แม่นอันตะมุ อุดอุดหันแม่นบ่
เออแกงใส่หมูหั่นแหละเอาซอยในที่อ้ายจักโล
ข้าสันคอยเอามาฝากในโลหนึ่ง สิซื้อไปตอนผู้สาวคอยกำลังสิไปหาผู้สาวอยู่ดอนก่อย
โอ้เอาโลหนึ่งเนาะอ้ายเนาะทาข้าวหนึ่งทาข้าวหนึ่งอ้าย
Hello? Oh, yeah, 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 yeah. Uh, you know?
โอ้ย มันไปเลยพลังพลัง fuck you fuck you fuck you
โอเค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  วังกีนี้เจ้าดาคอยแมนบ่
อ้าวข่อยได้อยู่ไส
เจ้าดาคอยวังกีนี้คอยได้ยินเต็มช่องหู
ข่อยได้เจ้าในใสข่อยเอิ้นเจ้ามาเอาหมักฟัก fuck you fuck you
นั่นด่าคอยอีกแล้วขนาดอยู่ต่อหน้าคอยยังด่าคอย
อ้าวกูด่ามึงอยู่ไสบักฮาดิกูเอิ้นมึงมาเอาบักฟักนี่ fuck you fuck you
นั่นด่าคอยอีกแล้วสองสามเทื่อโอ้ย
กูด่ามึงอยู่ไสกูด่ามึงอยู่ไสกูเอิ้นมึงมาเอา fuck you fuck you เอาเงินมาให้กูแล้วก็แล้ว
อ้าวมาด่าคอยแล้วยังสิบอกให้คอยจ่ายเงินให้อีกโอ้ย
กูด่ามึงอยู่ไสกูด่ามึงอยู่ไสกูบอกว่า fuck you fuck you กูด่ามึงหรือไปไหน
กานี่แล้ว fuck you fuck you มึงด่ากูอยู่นี่แล้ว
กูบ่ได้ด่ากูบ่ได้ด่ามึงกูว่าว่าบักฟักบักฟักบัก fuck you กูเอาให้มึงภาษาบ้านกูเอิ้นบักฟัก fuck you
โอ้แนวนั้นบ่คอยเข้าใจว่าเจ้าด่าข้อย
เอาเข้าใจแล้วก็เอาเงินมาเอาบักฟักอยู่มึงไป
คอยเข้าใจแล้วคำว่า fuck you แต่อย่าเว้าดูไล่หลังๆมาคอยว่าแม่นเจ้าด่าคอย อ้าวมันนี่เงิน
เอาเอามาเอาไปบักฟักอยู่เจ้านี่
หันนาเว้าให้คอยอีกแล้ว
เอาเอาขอโทษขอโทษบักฟักเจ้าบักฟักเจ้า
จังสีก็ขายแน่ มาซื้อเครื่องก็เกือบมีเรื่อง คอยสิไปหาผู้สาวอยู่ดอนกอยก่อนเด้อ โอ้ย
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ยฝรั่งอีสังสมัสมคามขอเดียวโตเตี้ยแท้ๆมาซื้อเครื่องซอยในเด้อมาซื้อของซอยในเด้อ
สนับสนุนคลิปโดยคอลลาฟิลดีพลัสช่วยขับล้างสารพิษออกจากลำไส้และร่างกายเฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงผิวพรรณสดใส ด้วยสารสกัดจากผักหลากหลายชนิด แก้ไขปัญหาระบบขับถ่ายเฮ็ดให้ขับถ่ายสะดวก ดื่มได้ทุกเพศ ทุกวัย ต้องคอลลาฟิลดีพลัส